ชื่อตักค่ะ อยู่นนทบุรี แนะนำเกาะเกร็ดเลยค่ะ ไปช้อปปิ้งก็ได้ คาเฟ่ก็เยอะค่ะ
ชื่อปีใหม่ค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ ตลาดไทยลม ถนนคนเดิน ของกินเยอะแยะมากมายมากเลย
ชื่อแทนครับ เป็นคนใต้ เป็นคนนคร คอนทมนครศรีธรรมราชต้องไปวัดพระธาตุแล้วก็ไปกินขนมจีนสะพานยม จังหวัดพี่เนี่ยต้องอวดนิดนึงว่ามีทั้งแม่น้ำทะเลภูเขา ไปจังหวัดเดียวได้ครบ
ชื่อพิมพ์ค่ะ เป็นคนกรุงเทพค่ะ ไปวังหลังไหม ต้องไปกินอันนี้ไอศครีมอำนวยวิปครีมในตำนาน
อร่อยใช่ไหมคะ
มาก
ชื่อสตางค์ค่ะ เป็นคนสงขลาค่ะ อยู่หาดใหญ่ค่ะสวนสาธารณะหาดใหญ่ค่ะ ก็จะขึ้นไปไหว้พระได้ค่ะ
โอมครับ จังหวัดสุพรรณพิพิธภัณฑ์อู่ทองอะมันจะเป็นแบบของเก่าๆที่หาดูยาก
แบงค์ครับ อยู่นครปฐมครับ ถ้านครปฐมต้องเป็นองค์พระปฐมเจดีย์
ชื่อใบเตยค่ะ สุพรรณบุรี มีหอคอยบรรหารเพราะว่าเห็นวิวเมืองสวยมากค่ะ
ชื่อเอ็มค่ะ สุพรรณค่ะ ที่เที่ยวเหรอ บึงฉวากค่ะ
ชื่อเอ็มครับ ผมคนกรุงเทพครับ ทะเลครับ กรุงเทพสวนสยาม